ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถมอเตอร์ไซค์แห่งอนาคต จากอินเดียนั่นคือ 2025 Ultraviolette Tesseract มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่กำลังเขย่าวงการยานยนต์ทั่วโลก ด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัย และดีไซน์ ที่ไม่เหมือนใคร Ultraviolette Tesseract เป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าระดับพรีเมียมที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับขี่สัมผัสกับพลัง และความเร้าใจแบบเต็มที่ โดยมีการออกแบบตัวถังที่ดูโฉบเฉี่ยวดุดัน และทันสมัยสไตล์ฟิวเจอริสติกที่โดดเด่น เป็นเอกลักษณ์ ใช้ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบพร้อมเส้นสายตัวถังที่แสดงออกถึงความเร็วและความล้ำสมัย ด้านสมรรถนะ Tesseract มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีพลังแรงสูง ให้แรงม้ากว่า 200 แรงม้า ซึ่งถือว่าสูงมากสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ทำให้สามารถเร่งจาก 0 ถึง 100 กม. ชั่วโมงได้ภายในไม่กี่วินาทีเท่านั้น นอกจากนี้ยังใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหลังด้วยสายพาน ที่ให้ความนุ่มนวลและเงียบขณะขับขี่แบตเตอรี่ของ Tesseract เป็นแบบลิเธียมไอออนความจุสูง ซึ่งสามารถวิ่งได้ไกลและถึงประมาณ 300 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง และรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จได้ถึง 80% ภายในเวลาไม่ถึง 45 นาที ถือเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ช่วงล่างของรถใช้ระบบกันสะเทือนคุณภาพสูง ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมระบบเบรกแบบ ABS และระบบควบคุมเสถียรภาพขณะเข้าโค้ง เพื่อให้การขับขี่ปลอดภัย และมั่นใจยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบ Traction Control และ Riding Mode ที่สามารถปรับการขับขี่ให้เหมาะสมกับสภาพถนนและสไตล์การขับของผู้ใช้งานหน้าจอแสดงผลเป็นแบบ Full Digital TFT ขนาดใหญ่แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วระยะทางแบตเตอรี่ และระบบนำทาง GPS สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชันของ Ultraviolette เพื่อควบคุม และตรวจสอบสถานะของรถแบบเรียลไทม์ อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจคือการออกแบบเฟรมของ Tesseract ที่ใช้วัสดุน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง เช่น คาร์บอนไฟเบอร์หรืออลูมิเนียมอลลอย ที่ช่วยลดน้ำหนักโดยรวมของตัวรถ ทำให้สามารถควบคุมรถได้ง่าย และคล่องตัวในทุกสภาพถนนสำหรับราคายังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในระดับที่แข่งขันได้กับแบรนด์ใหญ่ จากยุโรปและญี่ปุ่น ด้วยคุณสมบัติ และเทคโนโลยีที่ไม่แพ้กันทำให้ Ultraviolette Tesseract กลายเป็นหนึ่งในรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่น่าจับตามองมากที่สุดในปี 2025 ใครที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่มีความแรง ความล้ำและดีไซน์สุดล้ำอนาคต Tesseract น่าจะเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ